สวัสดีจ้าทุกคน มาดูนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไปซื้อของมาได้อะไรกันบ้าง นี่นะคะ ได้องุ่น องุ่นนะคะ มา องุ่น มาแช่ล้างดีๆนะคะ อันนี้ก็ซี่โครงหมูอ่อนจ้า ซี่โครงหมูอ่อน แล้วก็นี่แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล <laughs> เขียวนะจ๊ะ แอปเปิ้ลเขียว มาทำส้มตำนะจ๊ะ แล้วก็กล้วยทานไปแล้วหนึ่งลูกนะจ๊ะ อ้าวโห กล้วยลูกโต ลูกใหญ่ อ้วนอวบ อ้วนอวบ อ้วนอวบนะคะ ลูกใหญ่โตมโหฬาร บานตะไททานไม่หมดกันแน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็จากนั้นของสดมีแค่นั้นนะจ๊ะ อันนี้มีของที่ซื้อมาเก็บไว้นะจ๊ะ ใช้สำหรับลูกค้า อันนี้เป็นพับใช้สำหรับเป็นฟองนวดหน้านะคะ นวดหน้านะคะ จากโคเรีย โคเรียนะจ๊ะ แล้วก็นี่เป็นเขาเรียกอะไรเนาะ คอลลาเจนบูสต์ คอลลาเจนบูสต์นะจ๊ะ นะจ๊ะเพื่อนๆ อ่ะ ก็ไม่รู้ ทดลองดูนะคะ นี่ คอลลาเจน แล้วก็นี่สำหรับหน้าหนาว วาสลีน วาสลีนนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับสีผม และยาสีฟันนะจ๊ะ ยาสีฟัน เดนทิสเต้ อ่ะ โอเค เพื่อนพิมพ์ก็ วันนี้ไปมาหลายที่นะจ๊ะ แล้วก็มีใช้ทั้งโครงการรัฐบาล และโครงการส่วนตัว ส่วนตัวนะคะ บิลเพียบ บิลเพียบนะคะ เอ๊ะ ของที่เราซื้อมีแค่นี้เหรอ อันนี้น่าจะมีอีกนะคะ โอ้ น่าจะมีอีก ลืมเอาลงมาจากท้ายรถ ไม่แน่ใจนะ เพื่อนพิมพ์ ลงมาจากท้ายรถ เดี๋ยวนะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะมาจัดการล้างแช่น้ำให้สะอาดสะอาดก่อนนะจ๊ะ แช่ผลไม้กันดีกว่า แช่ผลไม้กันดีกว่านะจ๊ะ คนทุกคน ใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่ผงล้าง ใส่ผงที่จะล้างผลไม้เนาะ อ้าว ใส่ลงไป แช่ไว้ก่อนน้ำแรก น้ำที่สองเราถึงจะใช้ผงล้างผลไม้นะคะ นี่แช่องุ่นไว้ก่อน เพราะองุ่นนี่จะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะจ๊ะ ส่วนแอปเปิ้ลเดี๋ยวค่อยละ เดี๋ยวค่อยแช่นะคะ ค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้ นี่นะคะ ผงล้างของเรา นี่ค่ะ ผงล้าง แช่ไว้แบบนี้ จ้า สำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีจ้า